さあ、とくとご覧あれ。傭兵となった少女の物語を。Arknights 新イベント、闇夜に生きる。今宵闇夜の舞台が幕を開ける。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ วันนี้จะเป็นคลิปไกด์ของด่าน DM-MO หนึ่ง นะครับ ก็ยากเหมือนกันนะครับ ด่านนี้ยากนะ ดังนั้นวันนี้ตัวละครที่ใช้เนี่ยค่อนข้างจะระดับสูงนิดหนึ่งนะครับ และของรางวัลของด่านเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มค่าก็ได้นะ ก็คือมันจะได้เพชรเหลืองหนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็แต้มเอาไปซื้อของในร้านอีกสองร้อยนะครับ ได้เท่านี้จริงๆนะครับ ไม่มีอย่างอื่นแล้วนะครับ Achievement ก็ไม่ได้นะครับ ป้ายก็ไม่มีนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมเก่า ตอนสมัยที่เซิร์ฟจีนได้กิจกรรมนี้ไปเนี่ย มันไม่มีระบบนั้นนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากผ่านเนี่ยเขาเรียกว่าท้าทายตัวเองซะมากกว่านะครับด่านนี้ แล้วก็พี่ขอชี้แจงก่อนหนึ่งเรื่องนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนก็โดนตำหนิมาเหมือนกัน บอกว่าใช้ตัวละครใหญ่เกินไปนะครับ แล้วก็ใช้ตัวละครมากเกินไปนะครับ ก็บอกว่าอย่างนี้มันก็ไม่เหมาะ มันไม่ใช่ไกด์นะครับ ก็ถ้าพี่เล่นแล้วพี่รู้สึกว่ามันยากอ่ะ พี่ก็ไม่นำเสนอนะครับวิธีที่พี่นำเสนอส่วนใหญ่เนี่ยพี่คิดว่ามันง่ายนะครับ และครั้งที่แล้วพี่ก็บอกต้นคลิปนะก็บอกว่าวิธีนี้พี่ลองเล่นแล้วมันผ่านก็จริง แต่ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ คือถ้าน้องมีตัวละครใหญ่ๆอะ ถ้าน้องมีตัวละครหกดาว Elite สอง เยอะๆนะ มันเล่นง่ายมากครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยแน่นอนมันต้องยากอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพี่หาวิธีที่ง่ายกว่านั้นมาให้ไม่ได้แล้ว เข้าใจไหมฮะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยไกด์เนี่ยมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับดังนั้นบางอันเนี่ยพี่ก็ไม่เอามาแล้ว เพราะว่าที่อื่นเขาก็ทำกันเข้าใจไหมฮะ บางทีพี่จะนำเสนอวิธีที่มันแปลกๆนิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่ไปซ้ำกับคนอื่นนะครับ และพี่ก็พูดอยู่เสมอนะครับว่าถ้าใครนะครับรู้วิธีที่ดีกว่านะครับนำเสนอแนะกันมาได้เลยนะครับ ที่ใต้คอมเมนต์จะมีคนมานำเสนอวิธีมากมายนะครับ ว่าจุดนี้สามารถใช้ตัวละครตัวนี้ได้ บางคนนี่คือเล่าเป็นฉากๆเลยนะ ก็แนะนำกันได้นะครับ ถ้าวิธีของพี่มันยากเกินไปนะ ถือซะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่พี่เปิดประเด็นแล้วกันนะครับ แล้วก็น้องๆคนอื่นสามารถมาแชร์ได้นะ มาให้เพื่อนๆยืมตัวละครที่เพื่อนๆไม่มีกันนะครับ ถือว่าพี่เป็นการเปิดพื้นที่แล้วกันนะ ถ้ามันไม่เข้าตาน้องนะครับ กลับมาเรื่องของด่าน เอ็ม โอ นะครับ ประเด็นแรกก็คือของรางวัลมันดูไม่คุ้มนะครับ ก็คือถ้าน้องจะผ่านก็คือเอาแค่ความท้าทายตัวเองนะครับ นั้นเรื่องแรก เรื่องที่สองเนี่ยก็คือของรางวัลใหม่มาแล้วนะครับตอนนี้ใครที่คิดว่าซื้อของของเก่าไปหมดแล้วเนี่ย คิดว่าไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วนะครับ ตอนนี้มันมีนะครับ มันเพิ่มเข้ามา อย่าลืมไปดูนะครับ เรื่องที่สามนะครับ ด่าน เอ็ม โอ เนี่ย มันจะคล้ายๆ Annihilation นะครับ ค่า ดี พี มันจะไม่ขึ้นนะครับ ดังนั้นน้องต้องเอาแวนการ์ดที่ผลิตค่า ดี พี ของน้องไปด้วยนะครับ ก็มาดูวิธีของพี่กันนะครับ อันนี้คือทีมที่พี่ใช้นะ นี่ถือว่าเป็นสายเลื่อยนะครับ วันนี้เป็นสูตรสายเลื่อยนะครับ มันมีอีกสูตรหนึ่งที่หลายที่เขาทำกันก็คือใช้อีฟีดด่านนี้เป็นสนามของน้องอีฟีดเลยนะ และอีฟีดเนี่ยในช่วงท้ายเกมถือว่าได้เปรียบมากนะครับ เพราะว่าตัวโหดนะครับ ตัวอ้วนดำถือค้อนตัวใหญ่นะดุมาก ถ้าใช้อีฟีดมันจะได้เปรียบนะครับไอ้พวกนั้นมันแพ้เวทนะครับ แต่ช่วงต้นเนี่ยมันจะเป็นพวกเผ่าซาคัสหมดเลยนะครับ กายภาพจะได้เปรียบนะครับ สายเลือดจะได้เปรียบช่วงต้น แต่ช่วงท้ายเนี่ยเหนื่อยนิดนึง มาดูตัวหลักของสนามนี้นะครับ ประการด่านหน้าเนี่ยก็คือเบลสนะครับ แล้วก็ซาเลียเบลสเอา skill สองไปนะครับ ของพี่เนี่ย skill สอง master สามแล้วนะครับ แล้วก็เบลสเลเวลพี่ไป เจ็ดสิบห้า แล้วนะตอนนี้นะครับ อัพสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ส่วนซาเลียเนี่ยเอา skill หนึ่งไปนะครับ ของพี่ skill หนึ่ง master หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ถ้า master สามได้จะดีมากนะครับ ซาเลียของพี่เลเวลเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Specter Specter เนี่ยขอให้เป็น skill สองนะครับ master สองเป็นต้นไปนะครับ master หนึ่งพี่ว่าบางทีไม่ทันนะ master หนึ่งอาจจะต้องเลเวลสูงกว่านี้นะครับ คือตอนแรกพี่เล่นเลเวลห้าสิบได้นะครับ Specter เลเวลห้าสิบได้ skill สอง master สองเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ใช้น้องเมอร์ทัล skill ที่สองนะครับ skill ที่เป็น heal เป็นรูปผีเสื้อเนี่ย skill นี้คือเลเวลเจ็ดเท่านั้นเองนะครับ น้องเมอร์ทัลของพี่ Elite สองเลเวลสามสิบนะครับ ตัวที่สำคัญอื่นๆเนาะไม่มีแล้วครับไอ้พวกนี้ถือว่าเป็นตัวช่วยนะครับ เอา Shining มาช่วยซาเลียนะครับ แล้วก็เอา Project Red เอา skill ที่สองมา stun หลายจังหวะ พี่ว่าจริง Project Red ก็สำคัญมาก Project Red นี่ช่วยได้มากเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าขึ้น Elite สองเนี่ยจะเป็นทั้ง damage แล้วก็หยุดได้หลายอย่างเลย หยุดพวกตัววิ่งทะลุนะครับ หยุดความเร็วของตัวหอกนะครับ แล้วก็บางที Specter เนี่ยตีไม่ทัน เอา Project Red ไปช่วยก็ได้นะครับ อันนี้คือเติมเกมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไปหยุดพวกโซ่ของตัวเวทนะครับ Project Red ก็สำคัญนะจริงๆนะครับ แล้วก็น้องเมอร์นะครับ เอามาช่วย Specter นะครับ มันมีจังหวะหนึ่งที่ Specter ไม่ไหวนะครับ แล้วก็ชิรายุกินะครับ เอา skill ที่สองนะครับ มาช่วยเบลสนะครับ พี่ลองหลายครั้งละเบลสไม่ไหวนะครับ ในช่วงท้ายต้องมีชิรายุกิช่วยอีกนิดนึงนะครับ และยังเหลือช่องว่างอีกมากมายนะครับ ถ้าตรงไหนน้องๆเนี่ยดูอ่อนเกินไป น้องก็เอาตัวละครไปเพิ่มณจุดนั้นนะครับ เริ่มเกมนะครับ เรามาตั้งตัวกันก่อนนะครับ น้องเมอร์ทัลวางตำแหน่งนี้นะครับ ตีไปทางขวา เบลสตำแหน่งนี้นะครับ ตีไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ซาเลียนะครับ ลงตรงนี้หันไปตามทิศทางลมนะครับ จะได้ฮิวแรงๆนะครับ จะได้ตีแรงด้วย และเมื่อค่า ดี พี ถึงนะครับ เอา Specter นะครับ ไปตีตรงโน้นนะฮะ แล้วก็ดูนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างพอดีนะครับ พอใช้ skill ได้ปุ๊บเนี่ย ก็กดใช้ skill ก็จะเป็นอมตะแป๊บหนึ่ง ก็ถือว่าจัดการได้สองตัวเลยนะครับ ช่วงต้นนะครับ ก็จะมีแค่ Specter นี่แหละที่เราต้องโฟกัสนะครับ พอลง Specter ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้วิธีเดิมนะครับ ก็ลงไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็ตีลงมาข้างล่างนะครับ เพราะว่าเราจะเก็บสองตัวนะครับ ทำเหมือนวิธีแรกเมื่อกี้นะครับ และตรงนี้ไม่ต้องรื้อออกนะครับ ทิ้งไว้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ย ไอ้สองตัวข้างล่างมันจะวิ่งขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะได้ตีต่อเลย ตอนนี้ก็เก็บ skill ไว้นะครับ แล้วช่วงนี้นะครับ ดูตัวหอกนิดนึงนะครับ ตัวหอกเนี่ยก็จะมาเป็นระยะระยะนะครับ วิธีนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวตัวหอก แต่ว่าเลือดของซาเลียควรจะเต็มอยู่เสมอนะครับ เพราะว่ามันจิ้มทีนึงเนี่ยเกือบตายนะครับ แต่ไม่ถึงตาย เอาเป็นว่าถ้าขี้เกียจขี้เกียจนะครับ น้องก็ลงตัวฮิลลงไปช่วยซาเลียหนึ่งตัวนะครับ ของพี่ใช้ Shining เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ save นะครับ ถือว่าถ้ามี Shining ตรงนี้จะ save มากนะก่อนหน้านี้นะครับ พี่ใช้น้องเมอร์ทัลนะครับ เยื้องกับซาเลียนะครับ จะได้เมอร์ทัลเนี่ยมาฮิลซาเลีย แต่ว่าเบรสจะมีปัญหา พี่ก็เลยเอา Shining เนี่ยไปฮิลซาเลีย แล้วก็เอาน้องเมอร์ทัลเนี่ยมาฮิลเบรสนะครับ ซึ่งมันดูเล่นง่ายกว่ามากนะครับ และตอนนี้นะครับตัวธงมันจะเดินออกมาแล้วนะครับ ก็ตีไปเลยไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็ไอตัวสีเขียวด้านล่างสองตัวมันก็จะเดินขึ้นไปหา Specter นะครับ ก็อย่าลืมกด skill ด้วย ช่วงแรกยังถือว่าชิวๆนะครับ แล้วก็ Specter อย่าเพิ่งลื้อออกนะ อยู่ตรงนั้นไปก่อนนะครับ ตรงนี้ถือว่า Specter อยู่พักหนึ่งอ่ะนะครับ แล้วก็พอตอนนี้นะศัตรูล็อตแรกหมดไปแล้วนะครับล็อตสองเกิด มันก็จะมีตัวเขายาวสีเขียวนะครับโผล่มา อันนี้ปล่อยให้ Specter โดนตีไปสองรอบนะครับ แล้วก็ค่อยกด skill รอบที่สามนะครับ ก็จะจัดการได้พอดีนะครับ พอจัดการตรงนี้ก็ลื้อ Specter ออกนะครับ เดี๋ยว Specter จะไปจัดการสองตัวด้านล่างต่อนะครับ ฝั่งซ้ายก็ยังไม่มีอะไรนะครับ
お待ちしておりました。
ก็รอจนกว่า Specter ลงได้อีกครั้งก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ พี่คิดว่าไม่จำเป็นต้องพึ่ง step มากนะครับ น้องดู skill ของ Specter ดีแล้วกันนะครับ สูตรนี้คือโฟกัสนิดหนึ่งนะครับ ระหว่างทางนะครับก็กด skill ของเมอร์ทัลไปด้วยนะครับ เพราะว่าด่านนี้ต้องใช้ ดี พี เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าน้องเมอร์ทัลตัวเดียวเนี่ยก็ถือว่าผลิตให้ใช้ได้ตลอดทั้งเกมนะครับ และ Specter นะครับลงได้อีกครั้งนะครับ เอาไปจัดการตัวด้านบนนะครับ และครั้งนี้จัดการเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลื้อออกนะครับ เดี๋ยวมันจะมีล็อตที่สามมาอีก แล้วก็ Specter ก็จะจัดการสองตัวบนนะครับ และช่วงสตูตัวที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ จะมีนักเวทมาแล้วนะครับ นักเวทมาสองตัว จังหวะนี้เอา Project Red ไปรับนิดหนึ่งนะครับ อย่าให้ซาเลียโดนนะครับ ถ้าซาเลียโดนเนี่ย มีปัญหาแน่นอนนะครับ และตอนนี้เนี่ยตัววิ่งเริ่มมากันแล้วนะครับ บางทีก็มีหลุดเหมือนกันดูนิดนึงนะครับ ถ้าตัววิ่งมันหลุดมาเนี่ยก็ใช้ Project Red นะครับ เอาไปอุด Project Red นี่ครอบจักรวาลมากนะครับสำหรับด่านนี้ เช่นเดียวกับตัวหอกนะครับ ในจังหวะที่รู้สึกว่าซาเลียฮิวไม่ทันนะครับ ยังเหลือเลือดไม่เต็มเนี่ย เอา Project Red ไปหยุดตัวหอกก็ได้นะครับ วิธีนี้นะครับ ตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวที่หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยนะครับ มันจะเริ่มตื่นเต้นตอนช่วงหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นต้นไปนะครับ ครึ่งท้ายเนี่ย และเมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบมาถึงนะครับ ทางฝั่งขวาเนี่ยตัวเขายาวสีแดงสุดโหดนะครับ มันโผล่มาแล้วนะครับ แล้ว Specter เนี่ยกะจังหวะนิดนึงนะครับ อย่ากดสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ก็คือปล่อยให้มันโจมตีมาสองรอบก่อนนะครับ แล้วค่อยกด skill รอบที่สามนะครับ มันจะพอดีเลยนะครับ เมื่อตีสองตัวนี้ตายไปแล้วก็ลื้อเอา Specter ออกนะครับ Specter ทางฝั่งขวาจะเริ่มเล่นยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวมันเริ่มโหดนะครับ และตอนนี้นะครับพี่ลงชิรายุกิลงไปตำแหน่งนี้ยิงลงมาข้างล่างนะครับพี่บอกแล้วนะว่า Blaze นะครับมันจะรับตัวอ้วนไม่ไหวในช่วงท้ายนะครับเอาชิรายุกิเนี่ยมาช่วยนิดหนึ่งนะครับหรือน้องจะเปลี่ยนเป็นตัวเวทก็ได้นะครับที่สามารถตีถึงเนี่ยสูตรนี้ยังสามารถเล่นได้อีกมากมายนะครับมันมีจุดให้เอาตัวเวทไปลงนะครับมันก็จะได้ผ่านได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับน้องสังเกตว่ายังมี unit limit เนี่ย ลงได้อีกเยอะเลยนะ และตอนนี้นะครับพี่ลงน้องเมอร์นะครับเอาไปรอก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว skill มันจะพอดีเลยนะครับเมื่อ Specter ลงได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เมื่อพี่เล่นฝั่งขวาเนี่ยฝั่งซ้ายพี่ก็หลุดเลยนะครับแล้วก็ซาเลียโดนดึงนะครับจริงๆแล้วเราเอา Project Red เนี่ยไป stun นักเวทก็ได้นะครับนักเวทก็จะหยุดดึงนะครับ เมื่อ Specter ลงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็กด skill ของน้องเมอร์ด้วยนะครับตรงนี้เหนื่อยนิดนึงนะครับเหนื่อยนิดนึงนะครับแล้วก็กะจังหวะเลือดพอดีที่ Specter กดไปจะไม่ตายนะครับกด skill อมตะเนี่ยพออมตะปุ๊บจะมีช่วงเวลาอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยถือว่าพอดีมาก เห็นไหมฮะตรงนี้ก็ถือว่าฆ่าได้สองตัวนะครับจังหวะนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็ Specter เมื่อกี้นะครับเมื่อเสร็จงานแล้วก็ลื้อออกด้วยแล้วเดี๋ยวต้องรีบลงอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องเมอร์ก็ออกไปแล้วเดี๋ยวน้องเมอร์เนี่ยเราเอามา heal ช่วยเบลสก็ได้นะครับในช่วงท้ายและตอนนี้นะครับอ้วนมาแล้วนะครับช่วงสตูตัวที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยมันจะมีอ้วนเขียวมาสองตัวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมาอีกสองตัวนะครับ และจุดสำคัญของตรงนี้ก็คือเมื่ออ้วนมันเหลือสองตัวนะครับให้ไปแตะตัวธงก่อนที่อ้วนล็อตที่สองจะมานะครับถ้าอ้วนล็อตที่สองมาเนี่ยแล้วมันได้ buff จากตัวธงเข้าไปเนี่ยนี่งานหยาบเลยนะครับแล้วก็ดูด้วยนะครับว่าอ้วนตัวไหนตอนนี้มันมี buff อยู่นะครับมันจะตีแรงเป็นพิเศษแล้วมันจะอึดด้วยนะครับคือถ้าผ่านตรงนี้ไปเนี่ยจะสบายแล้วนะครับแล้วเมื่อเราไปแตะตัวธงเนี่ยไอตัวเขายาวฝั่งขวาตัวสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเดินขึ้นมาข้างบนนะครับพี่ก็เอา Specter ไปรับงานตรงนั้นนะฮะเหนื่อยนิดนึงนะครับตรงนี้โฟกัสนิดนึงนะครับมันพอดีเลยนะครับ แล้วก็ Project Red สามารถขัดขวางการโจมตีของอ้วนได้นะครับเพราะอ้วนเนี่ยมันตีช้ามากพอมันพอมันง้างค้อนเนี่ย เอา Project Red ลงไป stun ได้นะครับแล้วก็ Specter อย่าลืมหันไปทางลมด้วยนะครับนะฮะแล้วก็กด skill นะครับ
始めましょう。
พี่พยายามจะยื้อชีวิตของชิรายุกิเอาไว้นะครับ ไม่น่าเลย
簡単だ。
<laughs> ไม่รอดไม่ทันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าด่านนี้มันนานนะครับและช่วงสุดท้ายจะสามารถลงชิรายุกิได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือสามารถเล่นพลาดได้อยู่เรื่อยๆแหละ และตอนนี้นะครับอ้วนดำมาแล้วนะครับอ้วนดำมันจะยืนอยู่เฉยๆอ่ะสักพักนะครับตอนนี้น้องสามารถเอาตัวที่โจมตีเป็นอาร์ตนะครับเอาไปวางด้านบนก็ได้ตีลงมาข้างล่างนะครับหรือเอาพวกสายกาดนะครับ อย่างน้องมูสอย่างเงี้ย ไปข่วนนะครับหรือน้องซีโดค่าเนี่ยเอาไปข่วนข้างหลังตัวอ้วนดำลดเลือดมันก่อนก็ได้นะครับพอมันมาถึงฝั่งเราเนี่ยจะถือว่าสบายแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้คือพี่ไม่ได้เอามาแล้วก็พี่มาทดสอบเฉยๆว่า แค่นี้ก็ไหวนะครับ
気をつけなきゃ。
และตอนนี้นะครับมีอะไรก็ลงหมดเลยนะครับพี่ลงน้องเมอร์ไปช่วยเบลสนะครับแล้วก็ชิรายุกิลงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไปช่วยเบลสนะครับคือเบลสเนี่ย ต้องการความช่วยเหลือพอสมควรนะครับแต่ของฝั่งซาเลียเนี่ยสบายแล้วเพราะว่าซาเลียเนี่ย มี skill ของ Shining ด้วยนะครับ ก็เล่นไปยื้อไปตอนนี้มีอะไรเล่นก็ลงหมดนะครับถ้า Specter ลงได้ก็ลงนะครับแต่ว่าตอนนี้ค่า ดี พี ไม่พอแล้วนะครับวันนี้พี่ลง Project Red เยอะเกินไปดังนั้นช่วงต้นถ้าน้องเก็บค่า ดี พี มาได้ระดับหนึ่งเนี่ย ก็สามารถเล่นได้อีกมากนะครับอันนี้คือพี่ยังมีตัวละครอีกตั้งสี่ตัวที่ไม่ได้เอามานะครับ ก็เสร็จนะครับ นี่ถือว่าเป็นสายเลื่อยนะครับ เอาไว้วันหน้าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ถ้ามีวิธีที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะมานำเสนอให้อีกนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ ใครมีอะไรเสนอแนะนะครับ ก็แนะนำกันมาได้นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ไปทำข้อมูลของครบรอบหนึ่งปีต่อแล้วเดี๋ยววันนี้เราเจอกันในไลฟ์นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ขอให้น้องๆสนุกกับเกม Arknights นะครับ วันนี้พี่ก็ขอตัวก่อนนะครับ ขอให้น้องทุกคนโชคดีนะครับ ผ่านด่าน เอ็ม โอ หนึ่งกันทุกคนนะครับ หรือถ้าใครเนี่ยตัวละครไม่ถึง ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะครับ มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
やはり静かな環境が一番。工学の力を甘く見ないで。あら、また素晴らしい一日になりそうだわ。三つ数える間に投降のチャンスをあげる。さあ。